รัฐบาลเตรียมปรับปรุงร่างทส.ผ่อนปรนในเขตอุทยานหลังผ่านร่างควบคุมแอลกอฮอล์ ศศิกานต์เผยรัฐบาลหนุนร่างพรบควบคุมแอลกอฮอล์ผ่านสภาฉลุยปลดล็อกโฆษณาเหล้าเบียร์เปิดทางสุราชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่นสามารถโฆษณาส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ไทยจ่อปรับปรุงร่างทส.แก้ระเบียบผ่อนปรนคาดมีผลบังคับใช้ภายใน 2 เดือน วันที่ 21 มีนาคม 2568 นางสาววสิการวัฒนจันทร์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลได้เร่งรัด ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทบทวนและปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาด้านกฎหมายที่คาดว่าจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวรวมถึงเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในอนาคต ล่าสุดวันที่ 19 มีนาคม 2568 ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้มีมติเห็นชอบแก้ไขและกำหนดหลักเกณฑ์ใหม่ ในมาตรา 32 ของพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่พุทธศักราชส่งผลให้การโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะถูกแยกออกมาเป็นบทเฉพาะในกฎหมายเพื่อให้มีการควบคุมที่ชัดเจนและเหมาะสมยิ่งขึ้นและส่วนของบุคคลธรรมดาที่สื่อสารโดยไม่ได้มุ่งหวังเพื่อการค้าสามารถทำการโฆษณาได้ขณะที่ผู้ประกอบการทั้งรายเล็ก และรายใหญ่ยังคงห้ามโฆษณาเชิญชวนให้บริโภคสินค้าอยู่หรืออวดอ้างสรรพคุณของผลิตภัณฑ์แต่ผ่อนปรนให้สามารถประชาสัมพันธ์ นั้นผลิตภัณฑ์ชื่อและรายละเอียดสินค้าได้มากขึ้นและห้ามนำผลิตภัณฑ์ที่ใช้ตราเสมือน หรือการออกแบบที่ทำให้เข้าใจผิดว่าเป็นโฆษณาแอลกอฮอล์เช่นการใช้เครื่องหมาย หรือสัญลักษณ์ที่คล้ายคลึงกับตราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งกฎหมายดังกล่าวนอกจากจะเป็นการเปิดทางช่วยผู้ประกอบการรายย่อยยังเป็นการส่งเสริมสุราชุมชนซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางสอดคล้องกับการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยตามนโยบายรัฐบาลด้วยทั้งนี้ร่างพรบดังกล่าวยังไม่มีผลบังคับใช้จนกว่าจะประกาศในราชกิจ หานุเบกษา ขณะที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทส.ได้ปรับปรุงร่างระเบียบกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชว่าด้วยการเข้าไปในอุทยานแห่งชาติฉบับที่พุทธศักราชโดยมีการแก้ไขระเบียบผ่อนปรนให้เจ้าหน้าที่องค์กรหมู่คณะอุทยานแห่งชาติต้องขออนุญาตจัดกิจกรรมให้หัวหน้าอุทยานใช้ดุลพินิจดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่มิดชิดห้ามส่งเสียงดังส่วนนักท่องเที่ยวทั่วไปยังมีข้อห้ามได้แก่ข้อ 4 4 การใช้สถานที่ในอุทยานกำหนดว่าการใช้สถานที่เพื่อการใดๆต้องไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยศีลธรรมหรือวัฒนธรรม อันดีงามรวมถึงห้ามส่งเสียงดังอื้ออึงหรือกระทำการใดที่รบกวนหรือสร้างความเดือดร้อนรำคาญแก่บุคคลหรือสัตว์ป่า ข้อ 6 7 ผ่อนปรนการดื่มแอลกอฮอล์ที่อนุญาตเฉพาะในบริเวณที่กำหนดเป็นสโมสรและต้องได้รับอนุญาตจากหัวหน้าอุทยานซึ่งเน้นให้เป็นพื้นที่สำหรับเจ้าหน้าที่และกลุ่มที่ได้รับอนุญาตไม่ใช่การเปิดเสรีสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปกล่าวคือเป็นการอนุญาตให้ดื่มแอลกอฮอล์ได้ในบริเวณสโมสรที่หัวหน้าอุทยานกำหนดโดยไม่ต้องสร้างสิ่งปลูกสร้างใหม่อาจใช้ห้องประชุมหรืออาคารที่มีอยู่แล้วเพื่อให้เป็นพื้นที่นันทนาการสำหรับเจ้าหน้าที่กรมอุทยานเป็นหลักรวมถึงรองรับกลุ่มที่มาจัดกิจกรรมเช่นคณะทัศนศึกษาไม่ใช่การอนุญาต ให้นักท่องเที่ยวทั่วไปดื่มได้ตามใจชอบ ทั้งนี้หลังจากเสร็จสิ้นการรับฟังความคิดเห็นแล้ว ร่างระเบียบดังกล่าวจะส่งให้อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชลงนามก่อนส่งต่อไปยังสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาคาดว่าจะมีผลบังคับใช้ภายใน 2 เดือน รัฐบาลขอยืนยันว่าการปรับปรุงกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครั้งนี้ มุ่งสร้างสมดุลระหว่างการส่งเสริมเศรษฐกิจ และการคุ้มครองสังคม โดยยังคงรักษามาตรการป้องกันผลกระทบเชิงลบต่อเยาวชน และประชาชนทั่วไป ขณะเดียวกันเปิดโอกาสให้ผู้ผลิตรายย่อยและสุราชุมชน ซึ่งเป็นมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นได้เติบโตอย่างเป็นระบบภายใต้กรอบกฎหมาย ที่ชัดเจนเพื่อสร้างรายได้และขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของไทยให้แข่งขันได้ในระดับสากล นอกจากนี้รัฐบาลยังให้ความสำคัญกับการจัดระเบียบพื้นที่สาธารณะเช่นที่อุทยานแห่งชาติ โดยการผ่อนปรนให้ดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตอย่างเหมาะสม ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าหน้าที่อย่างเข้มงวด ไม่ได้เปิดเสรีแก่นักท่องเที่ยวทั่วไป โดยมาตรการทั้งหมดนี้สะท้อนถึงแนวทางการบริหารที่ยืดหยุ่น แต่รอบคอบคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศในระยะยาวรัฐบาลขอให้ประชาชนมั่นใจว่าทุกการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบนพื้นฐานของการดูแลสังคมควบคู่กับการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน นางสาวศศิกานต์ กล่าว